พี่ ตัวแป๊บไง อุ้ย ตัวดำครับนี่ นี่ อุ้ย เริ่มหลายแล้วครับ ในถังเฮาก็ได้ ปาด ปาด มองนี้ มองนี้ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย มาเบิ่งในถังบ่าวทิว อุ้ย จนถมเฟืองเนาะ คักขนาดมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจับแมงจีดีดครับ นำทุ่งนาเนาะครับ มากันสี่ห้าคนครับมื้อนี้ กับน้องปิดเทอมครับ พามาเลาะครับมื้อนี้ ลงกันนาเนาะครับ เลาะจับนำทุ่งนา หลายอยู่เด้ครับนี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ บ่ทันได้ไปไสอยู่เพาะแล้วครับ นี่ ช่วงนี้กำลังไข่เลยครับ อากาศร้อนๆ ออกดีขนาดเนาะ นี่ โอ้ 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 เสียแฮงเด้อครับ โอ้ย มาจับดู ใส่ละ อู้พี่ เร็วแฮง โอ้ ได้แล้วครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ไข่ตรงๆเลย นี่นี่ จับเบิ่งนี่ โอ้ย นี่นี่ เห็นบ่ คุบ โอ้ย คุบบ่ถืก ใส่ มีไข่บ่ อู้ ตัวใหญ่ขนาด นี่ตัวหนึ่ง เอ้ย คุบแม่นขนาด นี่ครับ โอ้ย โอ้ นี่ เอาไปขั่วเนาะครับพี่น้อง ขั่วทอดก็ได้ครับ เอาใส่ถัง สองตัวเลย นี่ครับ อู้ ท้องไข่ขนาดนี้ อีกตัวหนึ่ง คุบแม่นๆครับมื้อนี้ ฮ้องหลายครับแถวนี้ นี่นี่นี่ อุ้ย ตัวดำ นี่ อุ้ย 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 นี่ครับ อุ้ย หลายแฮงแถวนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ นี่ อู้ หนักไข่โดดบ่ไปครับ นี่นะครับ ตัวมันแสบ พี่ พี่ ไต่โกยๆอยู่พี่ อู้ พี่อีก อุ้ย หลายแฮง อุ้ย จับคราวเดียวครับพี่น้อง โอ้ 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 นี่ อุ้ย อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไปใช้แล้ว เอาตัวนี้ เข้าไปในนี่แหละ อุ้ย โอ้ย หมุนออกหลอกครับพี่น้องนี่ โอ้ ลักไข่โดดบ่ไปครับ นี่เอาตัวนี้นี่ นี่ โอ้โอ้โอ้จับได้แต่หนวด โอ้ นี่ตัวนี้ครับยังหน่อยครับปีกว่าท่านโป่งผุดเอาตัวผีเอาตัวผี ตัวหน่อยมันบ่แซ่บหรอกครับนี่ อุ้ยอุ้ย เอาเอาอุ้ยหลายตัวแห้งแถวนี้ เดี๋ยวจับเอาเลยแล้วครับพุ่นพุ่น เขียดหน่อยก็มีโอ้ย อุ้ยไข่แห้งเลยตัวนี้ พี่น้องเบิ่งนี่สองตัวเลยมันโดดมาหากันลงหัน ได้ยักตัวเนาะ ได้ตัวหนึ่งครับ อู้ตัวแบบใหญ่เลยเบิ่งเกือบซ้ำกิ๊บปมนะครับ หลังห้องเลย โอ้เรียบร้อย นี่ ผลตัวหนึ่ง อุ้ย หลายตัวขนาด ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน นี่ครับอุ้ย เบิ่งในถังครับ จับก้าวเดียวอุ้ย หลายขนาดครับแถวนี้ ไปครับไปจับต่อยังเหลือหลายอยู่มาข้าวเดียวนึง บ่พลาดครับ เก็บเงินใส่ถังเลยครับนั่น เริ่มแม่นแล้วครับพี่น้องนี่กำลังเซียน ยางเก็บเลย นี่ครับ เฮ็ดได้หลายเมนูครับแม่งนี่ เอาไปทอดเอาไปคั่วเอาไปแกงใส่หน่อไม้ใส่หยังเนาะ ผีอีกตัวนึงอุ้ยหลายแฮะ โอ้ เริ่มแม่นแล้วครับบ่าวทิวเริ่มคุบแม่นแล้ว ขั่วกะแซ่บครับ ขั่วใส่รสดี ทอดกะแซ่บ โอ้ ทอดกรอบๆ เนาะ อ๋อ อ๋อ บ่พลาดครับ นี่ครับ บ้านพี่น้องเอิ้นแมงหยังเนาะครับ บางหม่องเอิ้นบ่คือกันเนาะ ทางนี้เอิ้นแมงจีดีดครับ นี่ อุ้ย ไปแล้ว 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 ยามนี้แหละครับพี่น้อง อากาศฮ้อนๆ เอาๆ ออกหลายๆ อุ้ย สองตัวเลย มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ หาไต่นำกันหน้าบัดนี้ ออกดีขนาด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไข่นำเนาะ แซ่บๆ ครับ ไข่เพิ่น เขียดน้อยก็มีตัวนี้ แบบใหญ่ตัวนี้ ใหญ่แฮง โอ้ย เกือบเป็นส่ำขี้โป่มครับ หลายคักขนาด โอ้ย ตั๊กแตน โอ้ ตั๊กแตนก็ได้ ดีดดีขนาดครับนี่ เปื้อนเบิดครับ พลาดบ่นี่ พลาดบ่นี่ บ่พลาดครับ <laughs> เอานิ้วคีบไว้ ได้ละ ไปละ พุ้น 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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวแบบใหญ่เลย พี่น้องเบิ่งครับ ท้องแบบใหญ่ เอ้ย พุ้น อุ้ย ในคุกะหลายครับ ออกบ่ได้ครับ เอาถังสีใส่เอา อุ้ย เดี๋ยวสิจับคักๆ เลยล่ะครับมื้อนี้ หลายแฮง อากาศก็ฮ้อนๆ สองตัว ตัวน้อย ตัวน้อย สิเอาตัวใหญ่ นี่ อุ้ย บ่พลาดครับ โอ้ย ตัวนี้ท้องบักใหญ่เลยครับพุ่น โอ้ย ใช่ละ อุ้ย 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 ใช่แล้วครับพี่น้อง โอ้ เสียเอาซื่อๆ โอ้พี่ โอ้ นี่ครับ อุ้ย ท้องโอนโตนเลย อีกตัวหนึ่ง <laughs> จะเป็นคุบยากครับ ดีดดีขนาด แบบใหญ่เลยตัวนี้ อู้ย เรียบร้อยครับ ปู๊ด ตัวใหญ่แฮง ว่ามันจิโปม อุ้ย พุ่นตัวหนึ่ง พี่ ตัวแบบใหญ่ อุ้ย ตัวดำครับนี่ นี่ อุ้ย เริ่มหลายแล้วครับ ในถังเฮาก็ได้ แถวนี้ก็มีแน่อยู่ครับ หาคุบนำ อันนี้ นำป่าเฟืองครับ เฟืองเพาะย่อมๆ หลายขนาดนี้ อีกสองตัว บ่พลาดครับ อุ้ย โอ้ย หลายแฮง เป็นสวนกันแซวๆ อยู่ หนึ่ง สอง ตัวนี้ยังน้อยอยู่ คราวเดียวมันก็ใหญ่ครับ พูด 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 สามตัวติดครับ ไปเลย โดดเก่งคักนี่ มือเปื้อน เต็มๆ ครับ นี่ นึกว่าบ่ได้ เอ้า โอ้ เรียบร้อยครับ นี่ จับใส่ถังเลยก็ได้อยู่ อุ้ย เป็นไงนี่ อุ้ย หลายแฮงแถวนี้มันเป็นป่าเฟือง เป็นมีเบิดกันเนาะ ปาด ปาด หม่องนี้ หม่องนี้ ปาด ปาด บ่พลาดครับ มดแดงไฟก็หลายครับพี่น้อง อู้ กัดมือกันแล้วนะ เดี๋ยวยังฮ้องแก็บเลย เต้นสดเสียดสดเสียดอยู่ครับแถวนี้ อยู่ในป่าเฟือง แตกสวดครับพี่น้อง มื้อนี้หลายแฮง ในป่าเฟือง โอ้ย ใส่ล่ะ เอาตัวใหม่ มันหลายตัว ตัวใดบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ เลย <laughs> คุบแห้งๆ ครับ มันจั่งถืก <laughs> บ่พลาดครับนี่ บ่พลาดครับ โอ้ย มดแดงไฟ หลายคือกัน มดก็ได้ โอ้ย โอ้ บินเข้าถังเองก็มี โอ้ คนสิมานะครับพี่น้อง บินเข้าถังเองเลย บ่พลาดครับผม นะครับพี่น้อง ถือว่าออกหลายแฮงครับมื้อนี้ อู้ เต็มนี่แหละ ลาวที่ว่าคุบมาโดนเติบแล้ว นี่ครับพี่น้อง อู้ย มาเบิ่งในถังบ่าวทิว เอ้ย จนถมเฟืองเนาะ คักขนาดมื้อนี้ มาไต่ได้คราวหนึ่งแล้วครับ เมื่อยแล้ว คุบจนเมื่อยเนาะ หาอีกจักหน่อยก็สิว่าเมือแล้วล่ะครับ หาพักผ่อนเนาะ อุ้ย แตกสวดๆ เลยครับ ยังฮ้องหลายครับแมง อุ้ย อุ้ย เก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ คุบเนี่ยนี่เลยครับ บางหันนี่ คุบไปตรงนี้ มันหลายแฮง นี่ไปแล้ว บ่พลาดครับ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ย คุบคักแฮงเลยครับ จนเจ็บมือเบิดเนาะ ถือว่าได้หลายแฮงครับมื้อนี้ แมงออกหลายขนาด คุบเอาครับพี่น้อง นำคันนาเฮา ได้เกือบเคิ่งถังสีเนาะครับพี่น้อง เบิ่งยังเต้นสวดๆ อยู่นี่ ป๊าด เมื่อนี้สิหาแนวปิดไว้เนาะ ให้มันขี้ออกก่อน มันจั่งบ่ขมครับ เพราะว่ามันกินใบไม้ใบหญ้านำนานี่ครับ ถือว่าออกหลายแฮงครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง แนวกินอีสานบ้านเฮาครับ แดดฮ้อนๆ ค่ำมาแมงก็ออกคักขนาดครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวทิวก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ